นี่ฮะหล่อแล้วครับแบบนี้จริงเหรอพี่ พี่ไม่โกหกนะ สักท่อนสักท่อนสักท่อน จือบ่อนะฮะ จือบ่อจำลืมคีย์อ่ะด้วย <laughs> ขอดูคีย์ก่อนได้ปะในคอนเสิร์ตก็เล่นนะ แต่ลืมอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ คีย์อะไรเอ่ยอ๋อตรงนี้ โอเค มาเว้ย <laughs> เกือบคว่ำแล้วอีกนิดเดียว เอาเป็นคอร์ดเลยดีกว่า ลืมคีย์ไม่พอน่าจะลืมเนื้อด้วยนะ จริงๆ ดูอยู่เกาหลีครับ หนาวมากๆโอ้อยู่เกาหลี นี่ค่ะคอยว่าเกิดข้าวนี่คอยได้ไปแล้ว เราจะไม่พูดถึงเกาหลีนะ เดี๋ยวเราไปญี่ปุ่นแทน ให้พี่ไฟไปก่อน เดี๋ยวเราแค่ถามพี่ไฟว่าไปเที่ยวไหนกันดี <laughs> แต่อย่าลืมเรานะ โอเค แจมตัวจริง ใช่ครับ แจมตัวจริงต้อง แจมตัวจริงต้องอะไร ต้องอะไร ต้องลืมเนื้อ <laughs> สุดยอด พิเศษเพลงนี้ให้สำหรับคนที่ เดี๋ยวต้องอธิบายให้คนที่ฟังภาษาอีสานไม่รู้เรื่องนะฮะ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าจื่อบ่อ ถ้าเป็นแปลเป็นไทยก็แบบ ไม่จำ อ่ะ ไม่จำ ไม่เข็ดไม่หลาบอะไรอย่างงี้ ถือป่าวะ <laughs> ข่อยคนอีสานแถวเว้ยจือบอ เข็ดไหมอะไรประมาณเนี้ย ถูกเนาะไม่เข็ด โอเค แมน โอเค พี่เอิร์ธช่วยแปลนะ <laughs> โอเค คิดแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของน้ำจอบดำซองทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจีคิดไปเองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานก็หักเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันนาเงือหัวใจขอบคุณพี่ไฟฮะ เป็นจึงได้ละที่นี่ เขาเปิดโต๊ะตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายก็ได้แต่นั่งห้องไห้น้ำตาไหลเพราะเปิดฟ้าหัวช่วยกันจ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาวสานกอดหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบ่ พี่ไฟส่งปูมาเนี่ยรู้ไหมว่าแจมชอบกินปูมากแต่แจมไม่ชอบแกะ ชอบกินปูเฉยๆ ถ้าให้แกะไม่กิน <laughs> ปอจัง พี่เบาพี่เบาสุโขทัยฟังอยู่ไหมฮะ ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกฮักได้เป็นคนฮักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาวสานกอดหัวใจแหลกลานปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่หัวใจถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่ ขอบคุณครับ จื่อบ่บัดนี้จื่อบ่ กับบ่จื้อก็มักเขาคือกัน เหมือนกันเลยชอบกินไม่ชอบแกะแต่ญี่ปุ่นแกะให้เสร็จสรรพ โอ้โห ขอบคุณครับ นี่ก็คือเป็นการปิดประโยคของพี่ไฟนะฮะทุกคน เวลาพี่ไฟเข้ามาหานี้ก็คือไม่เคยชินเลยเหมือนกันนะบอกเคยจือนะฮะจือบอสแบบนี้เจอปาว่านไป การเดินทางในอนาคตขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ <laughs> ลอง